สีสันสวยงามไหมคะ เครปผลไม้โยเกิร์ตนะคะ สวัสดีค่ะ Lek Channel นะคะ วันนี้จะมาทำเครปนะคะ ทำเครปผลไม้ค่ะ จะทำเครปผลไม้สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็โยเกิร์ต ใช้ทาแผ่นเครปนะคะ ใช้ข้าวโอ๊ต ไข่ไก่ แล้วก็นมถั่วเหลืองนะคะ ก่อนไปรับชมคลิปฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ทำกันเลยนะคะ ใช้ปั่นเอานะคะ ใช้ข้าวโอ๊ต ใช้ข้าวโอ๊ตสามช้อนค่ะ สามช้อนโต๊ะ นมถั่วเหลืองสองช้อนโต๊ะค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ปั่นเลยนะคะ เทใส่ถ้วยแล้วพักเขาไว้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ แป้งที่พักไว้ครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทำกันนะคะ เราจะใส่น้ำมันลงไปสักสองสามหยดนะคะ แป้งลงไปเลยค่ะ ทำกินที่บ้านง่ายๆนะคะ โฮมเมดนะคะ กลับข้างนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมาก สุกแล้วนะคะ เรา สวยงามมากเลยค่ะ ตกแต่งหน้าเครปกันเลยค่ะ ใช้โยเกิร์ตโรย ใช้โยเกิร์ต ทาหน้าเขาก่อนนะคะโยเกิร์ตทำเองนะคะ โยเกิร์ตฉ่ำๆเลยค่ะ ใช้สตรอเบอรี่สดตกแต่งหน้าได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะพับขึ้นไปครึ่งหนึ่งนะคะ อยากได้ความหวานเพิ่มนิดนึงเราก็ใส่ น้ำผึ้งไปนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เครปผลไม้นะคะ เครปข้าวโอ๊ตสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ เราจะพับครึ่งก็ได้ค่ะ ตัดนี่ก่อน พับแบบนี้ก็ได้นะคะ สวยงามมาก หอมหอมฉ่ำๆ ขอชิมก่อนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมาก ทานแบบไร้แป้งมันจะทำให้เบาท้อง อร่อยดีค่ะ <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ